มีเขาด้วยเหรอ
เออมีมึงด้วยมนเสกด้วย ไอ้บิ๊กด้วย
ไอตัวหันหลังด้วย
ไอ้บ้านต้องขับรถ
ไอหัวแดง
กูสารนั่งหลังแล้วนะ
เขาจำผมมึงได้เลย
เอาล่ะ
จำมาแสดงเจีย
เก่งกันนะ เป็นพี่น้องกันแท้ๆยังทะเลาะกันอยู่ได้ สิงห์อนุวัฒน์
พะยะค่ะ
เก่งมากใช่ไหม เอาอย่างนี้แล้วกัน มาลองฝีมือเพลงดาบให้พ่อให้หน่อยสิ มาลังสรรค์ด้วย
เสด็จแม่
จัดการรับจับเลยไม่ได้
สู้ไม่พี่น้องไม่รู้จักรักกัน
สู้ไม่ได้เสียโฟ
ท่านพี่เพคะ ฉันน้ำมันเองเหรอเพคะเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้กับดาวตลกน้องเต๋านะฮะ
เมืองนี้นี่ ไม่มีผู้มีคนเลยหรือยังไงก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิพระองค์
มาขึ้นเฝ้าทั้งทีหนึ่ง คนจะต้อนรับก็ไม่มีเลย
ใช่พี่ค่ะ
เอ๊ะมันยังไงกันไหนลองตะโกนเรียกดูซิว่ามีใครเนี่ยจะออกมาต้อนรับเราไหม
รับด้วยเกล้าพี่ครับ ข้างในมีคนอยู่ไหม เหมือนจะเงียบพี่ค่ะ หรือจะไม่ได้ยิน
ลองอีกทีสิ
ข้างในมีคนอยู่ไหม ออกมารับคนข้างนอกหน่อย เร็ว
บ้าเอ้ย ขอได้ชะ มีคนมาเรียกข้างหน้าเมืองพระเจ้าค่ะเอาไงดี
อะไรนะ
มีคนมาเรียกข้างหน้าเมือง
กูยังไม่เห็นเลยมึงรู้ได้ยังไง
ผมฉันได้ยินเฉยๆ
ได้ยินมึงลองเรียกใหม่สิว่ามึงลองบอกว่าคนต้องเรียกใหม่สิ
ข้างนอกเรียกไงเนี่ย
ตอนนี้พระองค์สุวรรณราชาเสด็จมาแล้ว มารับหน่อย
ได้รอแป๊บนึง
ไอ้หน้าทอง
จ๋า
ไปดูสิว่าใครมา
หัวโขกประตูเมืองก็แล้วมึง ไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่
ไงกันไม่
ประตูเมือง หายก่อนนะพวกแกกูทุดงมาแล้วมั้งเนี่ย กระแทก
อ้าว
เอ้า ใครเนี่ยท่านเป็นใครกัน
ข้าพเจ้าสุวรรณราชาจะมาขึ้นเฝ้าพระสหายพวกเรา
ถ้าเป็นเพื่อนของสุวรรณเป็นสุวรรณราชาเหรอครับ
ถูก
จะมาคือจะมาหา
กฤษดา
องค์กฤษดาถ้างั้นเชิญท่านเข้าไปเลยเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
โอ้ไปเลยพระเจ้าค่ะเชิญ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 
น้องพี่ไป ออกมาต้อนรับแต่แรกสิวะ
เออ ขอเดชะ อ่า สัตว์เลี้ยงไว้ข้างนอกนะพระเจ้าค่ะ
ประตูเมืองมึงแรงมาก
กูนึกว่าทหารเรากูนึกว่าปรากฏวัวลาน ใส่สายสะพายด้วย
เอ้า สุวรรณราชา
ท่านกฤษดาโอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประทับข้างบนก่อน
ไม่ได้เจอกันสักตั้งนาน
เป็นยังไงบ้างท่านสบายดีหรือเปล่า
เราน่ะสบายดีและที่สำคัญเลยเรามาวันนี้น่ะเป็นเพราะว่าเราน่ะอยากจะนำของขวัญมาเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีมอบให้กับเพื่อนนะสิ
จะเอาของขวัญมาให้เราโอ้ เราขอขอบใจเพื่อนมากที่หลังจะมาก็ให้ทหารมาบอกเราก่อนเราจะได้จัดงานต้อนรับให้สมเกียรติ
ไม่จำเป็นหรอกท่านเอางี้ก็แล้วกันอยากจะรู้หรือเปล่าว่าของขวัญชิ้นนั้นน่ะเราจะมอบเป็นสิ่งใดกัน
เราอยากจะรู้เหลือเกินว่าเพื่อนจะนำสิ่งใดมาให้เรา
ของขวัญที่เราจะมานำมามอบให้กับเพื่อน คือน้องสาวของเรา มีนามว่าองค์หญิงเปลวลียังไงล่ะเพื่อน
เปลวลี
กระหม่อมฉันเปรวรี ขอถวายบังคมด้วยเพคะ
สวยจนล้น ไปคนเอามาจากไหน
เอาแล้วครับ
ช่างสวยถูกใจ
โอ้โห
สวยกว่าใครในพื้น
ขออารับประทาน โอ้โหสองคนก็วุ่นวายพอแล้วจะต้องมีได้อีกคนนึงไง
ทำไม ทำไมล่ะกูมีไม่ได้แล้วไงกูจะตุนไปให้พี่ออส
อะไรอย่างนี้อุ้มขึ้นเตียงไหวไหมเนี่ย
พระองค์เพคะ
ว่ายังไง
จะให้เกล้าหม่อมฉันไปเป็นคนที่เก้าเหรอเพคะ เมื่อกี้ได้ยินเขาบอกว่ามีตั้งแปดคนแล้ว
แม่เจ้านี่ปากดีจริงๆ
นิสัยจริงเขาครับ
เราไม่มีหรอกมันล้อเล่น
เป็นหลักนะแปดแต่กะเหลกกะละร้อยฝ่า
นี่ เพื่อน
นี่ เรามองดูแล้วเนี่ยวันนี้น่ะ ผู้คนภายในวังหลวงน่ะมากมายเลยทีเดียวเอางี้กันแล้วกัน ถ้าหากท่านได้ มึงจะวกอะไร
ทำไมท่านต้องการอะไร
หากแม้ว่าเพื่อน มีธุระอยู่แล้วแล้วก็เรากลับก่อนก็ได้
เดี๋ยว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 เพื่อน นี่ทำไมจะรีบกลับจังเลยในเมืองเพื่อนมีอะไรอยู่หรือเปล่า
เราเห็นคนมันเยอะเราไม่ชอบ เห็นคนมันเยอะนะสิวันนี้มีงานพิธีอะไรหรือเปล่า
อ๋อเจ้าไม่ชอบคนเยอะๆอ๋ออย่างว่าเจ้าชอบไปสองคน
ไม่ชอบ
ไม่เป็นไรที่คนเยอะๆแบบนี้น่ะเราจะจัดการประลองฝีมือ
กลับแล้ว
นี่ ถ้าท่านมีทหารเจ้าทหารมาร่วมประลองกับเราก็ได้นะ
นี่เรามีทหารฝีมือดี
ใช่
พ่อดาวเด่น ทหารเอกของเราเอง
ดาวประจำเมืองพี่ค่ะดาวเด่นไม่ได้มาพี่ค่ะ
นี่ชื่ออะไรกันแน่
ไอ้ดาวเด่นไม่ได้มามาแต่ไอ้ดาวประจำเมือง
ใช่พี่ค่ะ
ใช่
เออ
ดาวประจำเมืองประลองฝีมือครับ จะให้ประลองกับใครอะ
สิงหานุวัฒน์แล้วกัน สิงหานุวัฒน์ลูกพ่อ มาลองกับ ไอ้ดาวประจำเมืองเขาหน่อยสิ เต็มที่นะลูก นี่ลูกชายของเราเอง
โอ้โหมีสง่าเหลือเกิน
ระวังตัวให้ดีพอสิงห์วัฒน์
คนคนนี้
เป็นคนเจ้าสำอาง สำหรับสิงหานุวัฒน์ ลูกชายของซิโรชินียังไง
อ๋อ
นี่ครับ
เก่งมากลูกพ่อ
ฝีมือล้ำเลิศ
ไอคนนี้เนี่ยมันไม่เท่าไหร่ ราชครูหลวงของเรา ท่านเห็นแต่ภายนอกอย่าไปดูถูกฝีมือมัน
ดาวมาตอนนี้
ใช่พี่
คนไหน คนไหนราชครูหลวง
นี่ ดาวลูกไก่
พี่ค่ะ
โชว์ให้เขาดูหน่อยสิ
รับด้วยแปด
รับด้วยเก้า
เก้า
เพราะแปดก็กินรอบวงแล้วพี่ค่ะ
อ๋อนี่ทหารของท่านนี่การพนันสูงมาก
เห็นอย่างนี้ล่ะ
นี่ครับสู้กับเจ้าดาวมหาลัยครับ
ดาวลูกไก่หรือดาวมหาลัย
นี่ล่ะ
ไอ้นี่เป็นผู้ฝึกสอนทหารเมืองต้องใช้พระเจ้าค่ะ
โอ้โหสุดยอด
ถูกต้อง
ก่อนที่มันจะรำเนี่ยให้มันดึงกางเกงลงหน่อยไหมดูลักษณะมันเหมือนจะตึงเหลือเกิน
อย่าไปดูถูก
นี่
ผ้าคีริ้วห่อทองชัดๆเขาเป็นผ้าคีริ้ว
เขาเป็นทองเหรอ เอาเฮ้ยหลับแล้วเฮ้ย
เอาเฮ้ยหลับไปเลย
นี่ ใครเป็นคนสอนฝีมือเพลงดาบให้กับมันน่ะ
พ่อของเขาเองพ่อเขาเป็นนักดาบมือหนึ่งแห่งเมืองเราเลย
พ่อเป็นนักดาบมือหนึ่ง
ถูกต้อง
ไม่มีใครสู้ได้หรือไง
มีมืออยู่ข้างเดียว
อ๋อ ก็แต่งตัวอย่างนี้ไม่น่าเหลือมือ
ลักษณะเหมือนจะเป็นดาวมหาลัย
ยา
เขาทำอะไรอ่ะ
เหมือนดาว
ไหว้ครู
ไหว้ครู
ถูกต้อง
แม่ทุนนอนน่าดูที่
กางเกงในลายลูกไม้ซะด้วยนะ
มีอีกหรือเปล่า
หมดแล้ว
ถ้าไม่มี เดี๋ยวเพื่อนดูหลานของเพื่อนนรังสรรค์ลูกพ่อ
พะยะค่ะ
ประลองกับสิงหานุวัฒน์ให้พ่อดูหน่อยสิ
ได้พะยะค่ะ ระวังตัวด้วยนะลูกนะ
แล้ว
หลาน
นี่ลูกเมียนี่
นางหลังสรรกับสิงห์อนุ
ใช่
เมียเยอะแท้
วัฒน์ก็ประลองกันให้ทุกคนได้รู้ว่าใคร
ไอ้ตัวนี้
ฝีไม้ลายมือจะเหนือกว่ากันนะครับ
ลูกชายของเราทั้งคู่ ฝีไม้ลายมือ
อย่าไปยอมพองท่าน สั้นแต่ป๊อกเรา
ชนะตลอด
เก่งมากเลยลูก
เก่ง